สวัสดีครับ พบกับช่องแบนเนอร์นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเปลี่ยนกรองนะครับ กรองแอร์นะ อีซูซุนะครับ ซึ่งผมก็ได้สั่งมานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขามีฝามาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นกรองกระดาษธรรมดานะครับ ผมสั่งมาตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปใส่กับรถ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า บลูเพาเวอร์ นะครับ เราไปดูวิธีการใส่เลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ ครับ วิธีการใส่ก็จะถอดเกียร์ตรงนี้ออกนะครับ ข้างใต้ตรงนี้นะครับ ข้างใต้คอนโซลนะครับ ก็จะดึงนะครับ สองข้างนะครับ ออกมาครับ แล้วก็จะขันน็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขันน็อตนะครับ ครับ น็อตก็จะมีสี่ตัวนะครับ ต้องใช้ไขควงหัวแฉกแบบนี้ครับ หัวแฉกแบบนี้นะครับ ขันตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการขันออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ตรงกลางนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ต้องทำการขันไว้แล้วนะครับ เป็นสามตัวนะครับ แล้วก็จะดึงตรงนี้ออกมานะครับ มันก็จะแกะออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะออกมานะครับ มันจะเป็นที่กิ๊บล็อกนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยสักครั้งนะครับ แกะตรงนี้ออกมานะครับ ตรงด้านข้าง สองข้างเลยนะครับ เป็นฝาออกมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฝาที่เขาแถมมาให้ก็คงไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่ามีฝาอยู่ ดูกรองแอร์กันเลยนะครับ ครับค่อยๆดึงออกมานะครับ มันก็ สกปรกมากเลยนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนสักทีนะครับ ดูนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ สี่ปีแล้วครับเนี่ย เพิ่งจะได้เปลี่ยนนะครับ ฝุ่นเยอะมากครับ ลองดูครับ อืมครับ ดูที่พื้นครับ ครับ ใส่ด้านนี้นะครับ หันลูกศรลงดู ข้างบนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็ทำการ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ให้เข้าล็อกนะครับ สองข้างนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ ตรงนี้กลับคืนที่เดิมนะครับ ครับ ผมก็ทำการขันน็อตที่เดิมนะครับ สี่ตัว แล้วก็ใส่เก๊ะกลับคืนนะครับ นี่นะครับ จะติดสายอันนี้ ของผมจะมีสายตัวนี้นะครับ สาย ยู เอส บี ก็เลยจะติดฝืดๆสักหน่อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนไอ้ กรองแอร์นะครับ เปลี่ยนบ่อยๆก็ดีนะครับ ตามอายุการใช้งาน ที่เราวิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ